ใกล้ๆนะ โดนครับ โดนแล้ว โดนนะ นี่ แตกครับ แต่ ข้างล่างติดอะไร โอ้ไม่ใช่ติดกระชังเลย กระชังเก่าอ่ะ น่าจะใช่นะ โอ้ เรียบร้อยเลยครับ โอเคครับ ดึงหลุดมาแล้วครับ ดึงหลุดมาแล้ว นี่ครับ มาดูไซส์กัน ไซส์สวยอยู่นะ โอ้ เกือบไม่หลุดนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะ เห็นข้างล่างตัวนิดเดียวเอง ครับมันๆครับผม